มาดูมิตซูตัวนี้ครับมิตซูบิชิตัวนี้รหัส เค อี หนึ่งร้อยห้าสิบแต่เป็นเทอร์โบเกาะโบมาแท้เดิมๆมาจากโรงงานแล้วดูสภาพครับโอ้โห นี่ต้องเรียกว่ารุ่นคุณพ่อนะครับแต่ว่าสภาพนี่โอ้โหเหมือนนอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะไม่ได้ทำงานทำการอะไร น้ำยายังเขียวปีเลยเอาดูแค่ตรงนี้ครับนี่ดูรอยเสียเนี่ย ยังไม่โดนความร้อนเลยอ่ะใช้งานถึง เดือนไหมเนี่ยผมว่าเนี่ยดูสภาพครับเนี่ย ใครได้ไปนี่ยิ้มเลยครับจะไปใช้งานอะไรก็โอ้โห นี่ดูความสวยนี่เหลืองหมดเลยล่ะเครื่องตัวนี้ใช้งานน้อยมากครับสภาพกริบเลย ไปฟังเสียง ดูน้ำมันเครื่องขึ้นเร็ว อ่านแล้วเดี๋ยวน้ำมันเครื่องขึ้นดี สภาพอย่างนี้นะครับเอาไปใช้ยาวๆกันไปเลยเนี่ย ลมดันยังไม่มีเลยครับนี่ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง มีเสียงเทอร์โบด้วยนะครับ น้ำยาเขียวจะออกมาหมดนะครับน้ำยาเขียว โอเค เออดูน้ำมันโอ้โหน้ำมันก็เลี้ยงดีขนาดครับนี่เลี้ยงกระเดี่ยงดีมากๆเลยแจ๋วแจ๋ว โอเค ขับเลยนะครับตัวนี้มีขาคันเร่งด้วยนะเนี่ย มีขาคันเร่งด้วย ขับก็ดันไปให้สุดครับ แจ๋วครับแรงอัดแรงเหวี่ยงดีเดี๋ยวให้เนี่ย โอ้เทอร์โบแน่นๆครับไม่มีขยับเลยนะเนี่ยแจ๋ว